สวัสดีครับ พี่น้องครับมาดูกันอีก คลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะพามาดู ธนบัตรแบงค์ครับ ชนิดห้าบาท เป็น รุ่นที่ สิบเอ็ด นะครับ เก่าแล้วนานมากแล้วครับ รุ่นที่ สิบเอ็ด ออกใช้เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ด้านหน้าเป็น ฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นแบงค์สวยครับ สภาพยังใหม่อยู่นะครับ และแบงค์ตัวนี้ รู้สึกว่าจะหายากนิดนึง เพราะว่าก็เรียกว่าเป็นหมวดเสริมนะครับ สังเกตดูเลขข้างบนนะครับ หนึ่ง เอส สาม สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ และก็ข้างล่าง หนึ่ง พ สาม สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ หมายถึงว่าหมวดเสริม เสริม เสริม น่าจะเสริมตรงที่ว่า แบงค์ รุ่นนี้ได้ชำรุดไปหรือว่าขาดหายไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็ก็จะมีหมวด S นี่คือหมวดเสริม เป็น เป็นหมวดที่หายากนะครับ นี่ชนิดห้าบาทครับ พี่น้องครับ ใครมีก็เก็บ กันไว้สะสมกัน เอาไว้ดูกัน ใครมีก็เอามาดูได้นะครับ ด้านหลังเป็นพระประธานของ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเป็น อยู่ที่ในพระราชวัง ลาย สวยงาม เป็นลายที่สวยงามมาก แบงค์ห้าบาทสมัยก่อนนะครับ บางคนเกิดไม่ทัน ถ้ามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเก็บไว้ให้ก็จะได้รู้ได้ศึกษานะครับ ข้างหน้าก็เขียนว่ารัฐบาลไทยเป็นธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายห้าบาท แล้วก็ลายเซ็นกับ ลายเซ็นผู้ว่าการคลังกับผู้ว่าธนาคาร ก็จะอยู่ แนวเดียวกันคือ อยู่ข้างบนข้างล่าง เป็นลายที่สวยงามมากนะครับ ลายไทย จำนวนการผลิตไม่ทราบแน่ชัดครับ เพราะว่าผมเซิร์ชดูข้อมูลก็ไม่ ไม่เจอว่าผลิต เป็นจำนวนเท่าไหร่แต่รู้รู้ว่า ออกใช้พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นรุ่นที่ สิบเอ็ด มีอยู่ใบเดียวนะครับ สวย เก็บไว้ครับ และต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้องครับที่ติดตาม เดี๋ยวจะมีธนบัตรหรือแบงค์อะไรเกี่ยวกับรัชกาลที่เก้าหรือว่า ของราชวงศ์จะเอามาให้พี่น้องดู เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆกันนะครับ ได้ดูได้แชร์กัน ขอบคุณมากครับพี่น้องครับสวัสดีครับ